นี่ค่ะ
นะฮะ
อาหารประจำของตุ้ย
วันนี้ก็แฟนคลับเหรอ
อันนี้เป็น top ระดับโลก
อ๋อแบบนมเปรี้ยวแบบ นู่นนี่ยังพูดเอ็ดวิวอะไรเงี้ย
เปรี้ยวๆอะไรอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นไป
กินทุกวันวันละหลายๆขวด
ทำไมอะคะแล้วมีดูสิปลาทูว่ายน้ำมาจากสมุทรสาครสงครามคุณก็ไม่กิน
คือสาเหตุที่ผมกินเนี่ยเพราะว่าเหล่าบรรดาน้องๆสาวๆนางเอกทั้งหลายโดยเฉพาะหยาดทิพย์และน้องเบลเนี่ยคือแบบสวยหยาดเยิ้มกันผมก็เลยต้องกินนมเปรี้ยวเพื่อเป็นการลดการกินของคาวครับก็เลย
เอาเลยกำลังจะ
พี่เห็นหนูเหมือนนะพี่เห็นหน้าหนูเหมือนปลาทูหรืออะไร
ลงให้ดีลงให้ดีลงให้ดี ให้โอกาสเขาลงให้ดีอะลดการกินของเขาแล้วมากินนมเปรี้ยวเป็น
ใช่ฮะ พอกินนมเปรี้ยวปุ๊บก็จะกินข้าวน้อยลงและที่สำคัญก็คือน้องๆก็หันมากินตามพอเวลาเขาอยากผอม
กินนมเปรี้ยวแล้วผอมเหรอ
ใช่ฮะที่
กินนมเปรี้ยวแล้วต่อด้วยฝอยทองพี่ว่าไม่ผอม
<laughs> ระบบขับถ่ายมันจะดีพี่เหมียวเพราะไม่ว่าจะทานอะไรเข้าไปปุ๊บมันจะขับถ่ายดีฮะ
อ้าวแล้วเราเอาปลาทูไปให้กินทำไงเอาไปปล่อยลงน้ำ
อ๋อไม่ต้องค่ะอยากทานได้ค่ะอยากทานได้
นี่ ปล่อยปลาทูลงไปในนมเปรี้ยวสิครับ แล้วก็จะกินนมเปรี้ยวในปลาทูกัน
งั้นวันนี้กินนมเปรี้ยวไปพี่ขอกินของตุ้ยได้ไหมคะ
อย่ากันนั้นเลยเราพูดมากกันเกินไปแล้วเราทานกันดีกว่าครับมา
ได้ค่ะ จัดการเลยค่ะพี่ตุ้ย
ตุ้ยกินนมเปรี้ยวไปอย่าหยิบอย่างอื่น ทำไมอะคะอ๋อเหรอคะ ตุ้ยหยิบอย่างอื่นว่าตีขาขาด
อยากกินฝรั่ง
นี่ปลาทูอันนี้ฝีมือใครคะไม่ได้นี่ฝีมือใครคะ ซื้อมาว่ะ
กินสิหยิบเลยกินเลย
ของโปรดของโปรด
หน้างอคอหัก
กุนเชียง
หน้างอคอหักกินนมเปรี้ยวไปสิ
คัด
กินนมเปรี้ยวไป
คัดโอเคผ่าน เลิก
เอาศอกแทง
มันเลยปิดกล้องไปแล้วมันโยนเกินเลย โยนนะ
ถ่ายรูปหมู่ ถ่ายรูปหมู่
อะไรอ่ะ
อยากสิมีคนส่งไหม
ไม่
ถ่ายรูปหมู่ครับเชิญหน่อยครับ
เชิญถ่ายรูปหมู่ครับ
การ ไป
เอาเลยจัดเท่
ถ่ายรูปหมู่นี่แหละ
มาเนี่ย หน้านี่อยู่ข้างหน้าข้างหลัง ช่วงนี้เหมียวถ่ายไม่ติดเห็นลางๆว่ะ มองทะลุไม่รู้ทำไม เห็นทางกองถ่ายบอกเหมียวถ่ายรูปไม่ค่อยติด มองทะลุ
มาฮะเชิญครับเรามาชักผ้าเป็นชายกัน
เดินเทปด้วยเดินเทปด้วยเนี่ยบอกว่า
นี่นะ มา
เดี๋ยวนะมาตรงกลางเลยครับ
แก้ว เดินเทปด้วย
พระเอกนางเอกประกบเลยครับ คิดไหมฮะ
แล้วแต่เลยครับ พี่ใช่ครับ
น้อยพี่บุ๋มถ่ายหน่อย
พี่สุริยาครับ
ยืนแบบนางงามนี่ ไอ้ตัวสูงมาโผล่ข้างหลังเลยเอาแล้วคนอื่นล่ะคะ
ป๋าถ่ายรูปป๋า
แต่มือตกตะกล้องใคร
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ครบ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่ครบ ให้มันอยู่ตรงกลางนี่มา ตรงเนี้ย
นับเลยนับเลย
หก
หนึ่งสองสาม
เอ๊
เอา ไม่เฮ เอาใหม่ครับ หนึ่งสองสาม
อาจจะได้ยิน ตรงไหนยกมือเลยเอาแล้วกล้องของพี่ตาล่ะคะ
กล้องทำการนับหน่อยครับ
จะได้มองเขากัน จะเต๋ ไม่นับ
สองสาม ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ้าว อย่าลืมดูนะครับอย่าลืมดู คนรักปัตตภี
คนละเรื่อง แม่ ชื่นชีวานารี
ชื่อชี นี่ไงนี่ไงพูดตามไม่วานารี จอดอยู่เนี่ยออกไม่ได้ด้วย
กินเลยกินเลย
ฝากคืน
รักไป
เสียงอยู่ด้วยมาด้วยกันค่ะเรื่องแสง
ผมเจียงรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลย
ได้เลยครับ
ไปเลยป่ะ
ขอบคุณมากมากเลยครับ
ขอบคุณครับพี่เดียวสวัสดีครับ
เปิดเรื่องที่เรือลำนี้มาปิดที่เรือลำนี้ไม่ได้ถ่ายเลย ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวน้อง คิวพรุ่งนี้
ครับ
ตกลงพี่ดวงอยู่ร้านชื่ออะไร รับอีกเล่มหนึ่งไหมคะตลาดสดมีให้ใครไหมคะ ทางลงเดี๋ยว ตลาดสดครับ หนังสือตลาดสดค่ะมีน้ำอุ่นน้องรถเมย์ด้วย
นี่
ใจร้ายมากเลยให้ตั้งใจบวกจบสาว